สามสี่ห้ามีห้าตัว
ใช่ มีห้าตัวนะ เจ้าวัวมีหนึ่งตัว เจ้าแกะมีสองตัว แล้วก็เจ้าไก่มีกี่ตัวนะ
กี่ตัว
นับซินับซิเมื่อกี้ตอบไปแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มีห้าตัว เห็นไหมคะ
เป็นรถไปกรุงเทพอะ
ไปกรุงเทพแล้ว
อืมแม่บายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยว
ไปกรุงเทพแล้วเหรอ
จะ
เดี๋ยวมา
คะ
กลับ
ทำใหม่นะคะ
แม่กรุงเทพมันก็จะกลับมาทำการบ้านอันนี้นะคะ
ได้ค่ะ
สมาธิเป็นเลิศลูกนับหนึ่งถึงห้าแล้วจะไปกรุงเทพเลย กลับมาจากกรุงเทพหรือยังคะเนี่ย
กลับมาจากกรุงเทพแล้วแม่โนกลับมาจากกรุงเทพแล้วค่ะ
โอ้ กลับมาแล้วเหรอคะ
จ้า
มาช่วยแม่นับเลขหนึ่งซิว่าเลขหนึ่งเนี่ยมันมีกี่ตัวคะ มาดูมาดู
เป็นโน โอเค
โอเค
แม่พูดกับโนโนเรียกฉันโนโนไปกรุงเทพสนุกไหม
โนไปกรุงเทพสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
โอเคกลับมาแล้วมาช่วยแม่นับเลขหนึ่งหน่อยนะคะ
โอเค
อ่านับดูซิอันนี้เลขหนึ่งเห็นไหมมันมีกี่ตัวหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สี
สี่
มอง่ด้วยสิ
โนลืมเอาน้ำกระติกของโนไปเอานะกระติกของโนก่อน
นับให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเอาค่ะ เอาใหม่นับใหม่หนึ่ง
หนึ่งสอ
สองมองตรงนี้มองตรงนี้สาม
ง สาม
สี
สี่
่
แม่โนลืม
ห้า พูดด้วยค่ะห้า
ห้า
หก
หก
เจ
เจ็็ดแปดเก้า
ด แปด เก้า มีอยู่เก้าเลขเห็นไหมมีเลขหนึ่งอยู่เก้าตัวด้วยกันเห็นไหมมีกี่ตัว
กี่ตัว
เก้าตัว
เก้าตัว
โอเค มาเรามานับข้อไก่ทีนี้ เลขหนึ่งมีกี่ตัวนะ นับหนึ่ง
หนึ่งสอง
สาม
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้า
สิบ
เก้าก่อนสิ
เก้า
สิบ
สิบ
อ่า เลขหนึ่งมีอยู่ด้วยกันสิบตัว เห็นไหมคะ เลขหนึ่งมีสิบตัว ต่อไปข้อของแกะมั่ง นับสิ
หนึ่
หนึ่ง
ง สองสาม
สาม
แม่ไม่ต้องนับข้างในดีกว่า
โอเค
นับข้างนอก
โอเค
เพราะว่าไม่ต้องนับข้างใน เพราะว่ามีแค่สามตัว
สามที่ไหนนี่สองตัว
เพราะว่าเพราะว่ามีสามตัวค่ะ ก็ต้องดักข้างนอก
อ่า นับข้างนอก อ่านับหนึ่ง
แม่ห้ามบนแกนะแกะจะกัดมือได้นะคะ
เหรอ
ใช่ในชื่อในชื่อแม่ห้ามเข้าไปเลย
เหรอ ไหนแม่ดูซิเอามือแหย่เข้าไปมันจะกัดจริงเปล่า
จะไม่จริงค่ะก็ต้องรับข้างนอกตรงนี้
โอเคอนุนับให้แม่ดูซิหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
อ่าต้องนับไปทางเดียวกันสิ จะได้ไม่สับสน อะหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
หกเจ็ดแปดเก้า
เก้า
สิบ
มีอยู่สิบตัว
ตัว
โอเค
เนี่ย
เก่งมาก
เอาไปเอาน้ำก่อน
โอเค ไปไปเอาน้ำมาแล้วค่อยมาเรียนกับแม่นะ
โอเคไปแล้วเบนเราจะไปกรุงเทพต่อ
ไปดูเถอะลูก
จึงไปกรุงเทพต่อไปเราจะกลับมาค่ะเราจะกลับมาทำการบ้านนะคะ
อ่า ได้ค่ะ โอเค รีบกลับมานะคะ
ถึงกรุงเทพแล้ว
ประกอบมิวสิกวิดีโอ
ถึง กรุงเทพสวัสดีค่ะพนักงาน
ไม่เด่น ไม่ดัง
วันเดียวเดียวเดียวนะคะ
จะไม่หันหลังกลับไป
พนักงานทำได้เหรอ
อาบน้ำก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินกลับบ้านแล้วอะค่ะ
ค่ะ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 เดี๋ยวอาบน้ำ
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินกลับบ้าน
อาบ อาบน้ำแล้วจะไปรับนะคะ
ต้องขึ้นลิฟต์กลับบ้าน
ค่ะ อาบน้ำแล้วจะไปรับ
ลิฟต์กลับบ้านปื๊บถึงชั้นพอแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปหาแม่ในบ้านดีกว่า หาแม่หงแม่จ๋า
โอเค จ๋า
เดี๋ยวแม่นอนมาหาแล้ว
มาเรียนแล้วเหรอคะ
เปียโน ลืมกระเป๋าอยู่กรุงเทพลูก
อืมเอาไว้
ไปเอากระเป๋ากรุงเทพก่อน
ก็
ลูกลืมกระเป๋าอยู่กรุงเทพไป
แม่เนยกลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหรอคะ โอเค มาเรียนกันต่อนะคะ
อืมกว่าจะนับหนึ่งได้แต่ละรอบเนาะ
มาช่วยแม่ดูหน่อยค่ะว่า ในนี้มีขนมเต็มไปหมดเลย
ฮะ
อุ้ยคุกกี้
จี้
ไอ
ควีน
เค้ก
เค้กไอติม
ไอติ ม
อมยิ้ม
โอเค ในหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย Piano คิดว่าอันไหนเด็กๆกินไม่ได้คะ ไม่ควรกินค่ะ อันไหนคะ
อันนี้เด็กๆกินไม่ได้ไม่สบาย
<laughs> ไม่สบาย เด็กๆก็ถ้าเวลาไม่สบายกินไม่ได้นะลูกนะ อ่า อันไหนอีกที่กินไม่ได้คะ
อันนี้กินเค้กไม่ได้ไม่สบา
เหรอ
ย
กินได้ไหมอะ
กินไม่ได้
กินได้เค้กนี่กินได้ค่ะ
กินได้
ดูสิคุกกี้กินได้ไหม
กินไม่ได้
กินมีแต่กินไม่ได้เลยเหรอลูก
ใช่
กินได้ค่ะ คุกกี้กินได้นะคะ
ใช่
ดูสิ
แต่ไอติมนี่เพราะว่าแต่ไอติมกินไม่ได้เลย
คุกกี้กินได้ ไอติมกินได้ถ้าเราสบายดีลูก แต่ถ้าเราไม่สบายกินไม่ได้
แต่กินบ่อยๆไม่ดีมันทำให้เรามี
อ่า
เพราะว่าไอติมแท่ง
น้ำมูก
อ่า
หกอันเนี้ยไม่ใช่เก้ากินไปนานไม่ค่อยสบาย
เอออันนี้ไอติมแท่งลูก อันนี้ไอติมโคน
คุณ
อ่า อันไหนที่แม่ให้ Piano กินบ้างคะ ข้างในเนี่ย ไหนชี้ซิแม่ให้โนกินอะไรบ้าง
ให้ให้
โนเคยกินอะไรบ้าง
ฮะแม่ให้หนูกินนี้
กินนี้กินเค้กได้ไหมคะ
กินได
กินได้
้
กินไอติมได้ไหม
กินไม่ได้
กินได้
กินได้
กินได้ เคยให้กินลูก แต่ถ้าหนูไม่สบายแม่ก็ไม่ให้กิน ขนมกินได้ไหมคะ
กินได้
ไอศครีมกินได้ไหมคะ
กินได้
อันนี้ล่ะคะ อมยิ้ม
กินได้ไหม
ได้ไหม หนูเคยกินไหม
ไม่เพราะว่าไม่สบาย
ไม่ใช่ อมยิ้มกินได้ไหมลูก มันหวาน
กิน กินได้
แม่เคยให้หนูกินไหมอันนี้ เคยกินไหมแบบนี้
อืม
เคยไหม
เคยค่ะ
เฮ้ย ใครแอบให้กิน
กินค่ะ
อันนี้แม่ไม่เคยให้กินนะ
ฮะ
อมยิ้มเนี่ย อมยิ้มเนี่ยแม่ไม่เคยให้กิน
ที่เราอยู่โรงเรียนน่ะ เป็นสายไหม
อ๋อสายไหมกินได้
ใช่
แต่ว่าอมยิ้มเด็กๆกินไม่ได
อืม
เพราะ
ไส้ไหมก็เป็น
้
ว่าที่โน
น้ำตาล
ลองอ่ะ เป็นใช่ไหมที่โรงเรียนของเบโน
ชอบค่ะ
โรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรลูกโรงเรียน
โรงเรียนตีคิด
ดีคิดโอเค
ตี้คิด ควอลิตี้คิดคุณครูชื่ออะไรคะ
เอามามามาดูก่อนมาดูก่อน
ครู ครูตู่
ดังนั้นขนมลูกอมเนี่ย ไอ้ลูกอมยิ้มเนี่ย
บอกว่ามีสายแล้วเป็นน้องก็ต้องรีบไปกรุงเทพ
มาตอบแม่ก่อน
หา
อมยิ้มกินได้ไหมคะ
กินไม่ได้
กินไม่ได้
เดี๋ยวฟันผุค่ะ
เพราะจะทำให้อะไรคะ ฟันเป็นไง
ฟันผู้
ฟันผุต้องทำไง ไปหาหมอ หมอก็ถอนฟันออกเลยใช่ไหม
เพราะว่าก็ต้องไปหาหมอฟัน
โอ้ใช
ต้องขับ่รถบ่อยบูน
โอ้ฉะนั้นอมยิ้มกินไม่ได้
เล่น เล่นใหญ่
เขาบอกว่าให้ระบายสีช่องที่เรากินไม่ได้ก่อน เห็นวงกลมเล็กๆนี่ไหมคะ หนูระบายสีค่ะ
มันเราก็ต้องแอดแอด
แอดแอดอันนี้แอดแอดห้ามห้ามกินแอดแอดระบายให้เต็มช่องนะ โอเค อ่า ไปกรุงเทพได้ทีนี้เก่งมากค่ะ
โอเค
โอเค
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกรุงเทพแล้วนะคะ
จะขึ้นเครื่องแล้วเหรอคะ
ไป ไปเราจะขึ้นเครื่องกลับ
เครื่องอะไรลูกดีเซลเหรอลูก
เพราะว่า เพราะว่าก็ต้องขึ้นเครื่องดีเซล
เครื่องดีเซล
อย่าเผลอให้ได้ยินอะไรก็ได้
โอเคค่ะ อ่า
เราต้องเราก็ต้องขึ้นเครื่องบินด้วย
จำนะ รีบกลับมานะลูกนะบ๊ายบายนะคะ
เลย
ก็ต้องทำขึ้นเครื่องบินอยู่นี่แล้วก็ต้องขึ้นลิฟต์กลับบ้าน
อ๋อ มีขึ้นลิฟต์กลับบ้าน ด้วย โอ้ยืนยืนชิดผนังด้วยนะขึ้นลิฟต์กลับบ้าน
ทีนี้กลับบ้านนี่มา
จะกลัวลิฟต์หรือเปล่าล่ะนั่น
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวนะคะ โอเค
อืมถึงบ้านแล้วไป
ยืด
ไปดีกว่าแล้วกระเป๋ากลับบ้านด้วย
มีเสียงลิฟต์อืด โอเค
ว้า
โอ้
ระวังเหยียบเหยียบของนะลูกของเล่น
แม่นอนมาแล้
โอเค
ว
ทีนี้เรามา